อัฏฐมนยะวิปยุตเตนะสัมปยุตตปัฏฐนิเทศแสดงธรรมที่ประกอบกับนามขันธ์สี่ได้จากธรรมที่ไม่ประกอบกับนามขันธ์สี่ตามนัยที่8ธรรมที่แสดงนัยที่8ได้คือธรรมที่ ไม่มีสัมยุตธรรม ก็คือธรรมที่มีแต่วิปยุตธรรมอย่างเดียว เริ่มต้น A วิป C C ตัวนี้ก็คือเยธรรมา นะทุกอันเลยตอนที่หนึ่งนะ ตรงนี้จะเรียกว่าเยธรรมาเสมอ แปลธรรมเหล่าใด ธรรมเหล่าใดหรือธรรมอะไรธรรมชนิดไหนนะ เราต้องหามาก็ถามว่ามันธรรมชนิดไหน เราก็หามาหาโดยตัว C หรือเยธรรมาเนี่ยเป็นธรรมที่ไม่ประกอบกับ A จำได้ไหมที่เคยทำให้ดูสองอัน ใช่ไหม ตอนนี้เราเรียนยะที่6อ่ะชนิดตอนที่หนึ่งที่สอง อันแรกเราแบ่งเป็นสองส่วนถูกไหม แบ่งเป็น A กับ B อันที่สองคือ C เห็นไหม A กับ B ประกอบกันได้คือเอามาประกอบกันได้ต่อได้ แต่ C นี้ไม่เกี่ยวกับ A และ B ใช่ไหมเขาถามว่า เมื่อ A ไม่ประกอบกับ C ความหมายคือทำในตัว C เนี่ยหาได้โดยหาว่า C ไม่ประกอบกับ A ใช่ไหม C เมื่อ C ไม่ประกอบ A ว่า C ก็ไม่ประกอบกับ B ถูกไหม เดียวกัน เราก็แค่หามาว่าองค์ธรรม C คืออะไรก็คือเอา A กับ B ออกก็จะเป็น C ถูกไหม เพราะทั้งสองอย่างนี้เมื่อรวมทั้งสองอย่างก็เท่ากับปรกัน C ถูกไหม เมื่อเราเอา A ออกกับ B ออกที่เหลือก็เป็น C ไป อันนี้กันหลังจากที่เราหา C ได้ C ตัวนี้ก็ชื่อว่าเตธรรมา ตัวนี้เรารู้องค์ธรรมแล้วนะรู้องค์ธรรมแล้วคืออะไรอันนี้องค์ธรรมเรายังไม่รู้ก็หามาก่อน พอหาได้ก็รู้องค์ธรรมชื่อว่าเตธรรมา ตอนที่ยังไม่รู้เรียกว่าเยธรรมา ถ้าหาว่า C นี้สัมยุตกับอะไร เนี่ยที่8คำตอบนัตติเสมอ ก็ไม่สามารถหา ธรรมที่ประกอบได้ ทีนี้มาดูตัวอย่าง อันนี้เหมือนกับเนี่ยที่6ใช่ไหม A วิกับ C มีไหมที่6มีไหมมีกับ A วิกับ C ไหม เหมือนกับเราเอาองค์ธรรมฝ่ายวิของยะที่6มาเป็นเยธรรมานั่นเอง ไม่ต่างกับ7เลยใช่ไหมเพียงแต่ว่า7เอา3มาใช่ไหม7เอา3แล้วเอาวิมา7เอาทั้งสองฝ่าย D ก็เป็นเยธรรมาแรก C เป็นเยธรรมาหลังไป แต่ยะที่8อ่ะ เยธรรมาหลังมันหาไม่ได้ไงพอหาไม่ได้มันเลยต้องมีแค่2ตอนเลยก็จบแค่นี้ แล้วเราก็หาเยธรรมาขอให้วิปของยะที่6ก็เลยออกมาเป็นเยธรรมาของยะที่8ถ้าว่าเราหาแค่ ตรงธรรมประกอบวิปอย่างเดียวใช่ไหมยะที่8หาแล้วก็ติดก็ถือว่าจบแล้ว ตัวอย่างมรรคสัจจะ มรรคสัจจะนี้องค์ธรรมก็คือองค์มรรค8ใช่ไหม ส่วนในจิตดวงไหนบ้างเราก็ไปหาดูมาถูกไหมว่าองค์ธรรมบอกแล้วว่า องค์มรรค8ไม่ได้ว่าเป็นมรรคสัจจะอย่างเดียวองค์มรรค8ที่ไม่เป็นมรรคสัจจะก็มี เดี๋ยวเราทำยะที่8มี2ตอนแล้วก็ตอนที่1ก่อน มรรคสัจเจนะว่าตัวมรรคสัจบทนี้เป็นเครื่องมือในการหา เป็นเครื่องมือที่ใช้ในการหาว่า C คืออะไร ภายใต้กฎ วิปยุตใช่ไหม ยะที่8ภายใต้กฎเริ่มต้นก็คือวิปยุต ไม่ประกอบ เพราะฉะนั้น อะไรบ้างที่ไม่ประกอบกับมรรคสัจจะเราก็หามาก่อนว่า มรรคสัจจะตัวนี้ เท่ากับ A ถูกไหมเราก็หา B มาก่อน ถ้าเรายังหาอะไรไม่ได้นะหาตามขั้นตอนคือหา A และหา B ก่อน หา B คืออะไรองค์มรรค8อยู่ในจิตกี่ดวง มรรคสี่มรรคสี่มีเจสิกเท่าไหร่3 6เอา8ออกเหลือ
เหลือ 28ค่ะ
28ใช่ไหม J 28ลบ8นะ อันนี้คือ B ถูกไหม เราเอา A กับ B ออกก็ว่ามรรคจิตสุบาทถูกไหม คือมรรคจิต4 J 3 6ออกถูกไหมที่เหลือก็จะเป็นของ วิปยุต เอาตัวจิตก่อนมรรคจิต4เอาออกไป4ดวงใช่ไหมก็เหลือโลกียะผลจิต สุบาทใช่ไหม โลกียะทั้งหมดแล้วก็โลกุตระใช่ไหมโลกุตระมีแต่ของคือมรรคกับผลใช่ไหม มรรคเป็นองค์ธรรมบริเทศนั้นผลก็เป็นเยธรรมา เรายังไม่หมดใช่ไหมยังหมดก็ไปนี้เป็นนามล้วนใช่ไหมเป็นนามขันธ์ล้วนก็เหลือ วิปของรูปวิปของนามก็คือรูป28นิพพาน อันนี้เป็นวิปถาวรนะ ส่วนอันนี้ไม่ถาวรมีก็ได้ไม่มีก็ได้ แต่พอเราหาองค์ธรรมได้ จากเยธรรมามันก็จะเปลี่ยนชื่อเป็นเตธรรมา พอเราหาตัวเยธรรมาได้ปุ๊บบทเทศก็หมดหน้าที่ใช่ไหมพอตัวบทเทศหมดหน้าที่ปุ๊บตอนที่หนึ่งก็สมบูรณ์แล้วก็ยกมาที่เราหาได้ เลยสัมปยุต ความจริงก็จะเป็นวิสัมสัม ตรงกันข้ามแต่ว่าอันนี้สัมแรกมันหา องค์ทำไม่ได้เลยต้องลงเป็นปุจฉาไป ตอบมรรคสี่ เห็นไหมมีรูปมีนิพพานอยู่มรรคสี่ตลอดเลย กฎทั้งหมดเอามาจากเนี้ยตัวที่ไปเขียนแล้วนะเอามาใช้ได้ตั้งถึงเนี้ยที่10เลย ให้ลงมือทำแต่ฝึกหัด